วุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นนี้รับทรัพย์ครับวันนี้วันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกแปดนะครับคลิปนี้นะครับเป็นของพี่ต่ายอลับแลครับเลขล็อกวงในนะครับถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ครับที่ไหนอากาศหนาวบ้างครับผมเนาะบ้านผมก็ถือว่าปีนี้อากาศหนาวมาประมาณ หกเจ็ด มื้อนะครับผมคลิปนี้เป็นของพี่ต่ายอลับแลนะครับเลขล็อกวงในนะครับที่ทุกคนรอคอยนะครับเลขล็อกวงในนะครับผมเนาะงวดที่แล้วนี่พี่ต่ายบ่ให้มาครับผมเนาะบ่ได้ครับผมงวดก่อนกับบ่ให้มาครับผมเนาะบ่ให้มาสองงวดแล้วเลขล็อกวงในนะครับผม เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะถ้า เอฟ ซี ทางช่องจำได้ครับเลขล็อกวงในนะครับเคยแตกสามตัวครับงวดที่ออกแปดหกห้านะครับแปดหกห้าครับผมเนาะส่วนเลขวงในของพี่ต่ายนะครับที่ เอฟ ซี ทางช่องถามมาครับผมเนาะนี่ครับเลขชุดนี้ครับผมเดี๋ยวพี่ต่ายว่าเดี๋ยวส่งให้เด้อครับผมเนาะแต่ว่าคลิปนี้ลงเลขล็อกวงในก่อนนะครับเลขวงในครับผมเนาะไหมาเข้ามาสี่งวดติดต่อกันครับงวดที่ห้าหนึ่งตุลาบ่เข้างวดที่หก สิบหกตุลาเข้าที่หกหนึ่งตรงๆครับแล้วก็หนึ่งพฤศจิกาครับผมเนาะเข้าที่เก้าแปดตรงๆครับส่วนสิบหกพฤศจิกาครับผมเนาะไม่เข้านะครับไม่เข้าครับผมเนาะไหมาแปดงวดครับผมเนาะแปดงวดครับเข้ามาหกงวดนะครับผิดสองงวดนะครับผมเนาะนี่ครับขอบบุญขอบคุณด้วยครับผมเนาะพี่ตายทรงนี่ครับผมกายศาสตร์มาให้กินนะครับแล้วก็มะกอกครับเนาะมะกอกทางภาคเหนือแล้วก็มีมะเขือด้วยแล้วก็มีน้ำปูนะครับผมเนาะนี่ครับมีน้ำปูมาให้ด้วยนี่ครับพี่ต่ายส่งมาให้ครับน้ำปูนะครับผมเนาะทางภาคเหนือนะครับมักกินครับผมเนาะแต่ว่าบ้านผมครับภาคอีสานครับเนาะนี่ครับบะหมี่ครับผมเนาะน้ำปูครับแล้วก็แม่น้องคำแพงก็กินนะครับผมเนาะหลวงพ่อบางครับผมแม่น้องคำแพงหลวงพ่อบาง
อะไร
กินน้ำปูไหมอ่ะ
กินของอาหารหลักเลย
แม่นบ่
อืม
แซ่บบ่
แซ่บมัน
ทำอะไรกินน้ำปูนะ
ผู้ใดมักคนมักก็ว่าแซ่บ ให้ตำแจ่วหรือตำน้ำพริกนั่นแหละ
ทำอะไรกิน
อันบักพริกสดเด้ตำใส่มันจั่งแซ่บแม่นตำใส่พริกสด
แม่นบ่ คือว่าใส่ส้มตำพร้อมใส่ส้ม
ใส่ตำบักหุ่งก็ได้
อืมนี่ครับ
บ่เห็นบ่ตำหลวงพระบางเส้นใหญ่ๆเขาเจ้าจะใส่น้ำปู
แม่นบ่
แม่นตำหลวงพระบาง
ตำหลวงพระบางน้ำปูด้วย
มีน้ำปู แม่น
พี่ต่ายส่งมาให้ครับผมเนาะ
ใส่มะเขือเปราะพร้อมตำบักหุ่ง
ส่งมาให้สองกระปุกเลยนะ นี่ครับ คลิปนี้ครับผมเนาะเป็นของเลขล็อกวงในของพี่ต่ายอลับแลนะครับ มาครับผมเนาะเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่อง รบกวนแม่น้องคำแพงแป๊บหนึ่งครับผม อะไรเยอะแยะจังทำอะไรนะ
เลขลาวเลขฮานอย
เลขลาวเหรอ มายังของมนุษย์เด็ดนะ
ยัง
ยังไม่มาเหรอ <coughs> เลขลาวฮานอย ติดตามได้ทางช่องน้องคำแพง channel นะครับ
รวยค่ะ
ของ หมอดูเลขเด็ดนะครับผมเนาะหลังจากเขามาสามงวดติดต่อกันครับงวดที่สี่ไม่เข้านะครับ เลขลาวนะครับคืนนี้เลขลาวออกนะครับผมเนาะ หลังจากรัฐบาลไทยแล้วก็เลขลาวต่อครับผม ไม่ไม่น้องคำแพง
อะไร
จับให้หน่อยสิจะเขียนแล้ว ของพี่ต่ายอรับแปลส่งมาให้ยังไง
ทำไง
เลขล็อกวงใน เลขล็อกวงใน
ใคร
บรรลุ
คือไปส่องในรถ
โจรหรือเปล่า
แพงใครนะขโมยหรือเปล่า ทำไมไปส่องในรถเรา ลุงไหน
นี่ครับผมเนาะ พี่ต่ายบอกว่าลงเลยค่ะพี่ต่ายติดธุระครับผมเนาะนี่ครับเลขล็อกวงในนะครับ มา คำแพง <coughs> การน้ำเงินด้วยมา เลขล็อกวงในของพี่ต่ายอลับแลดูด่วนๆครับ อะไรล่ะลูกอย่าเสียงดังครับผม เช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นนี้รับทรัพย์นะครับ เลขล็อกวงในนะครับผมเนาะ บน เด่นที่หนึ่งใช่ไหม
อืม
ดูสิมีตัวไหนบ้าง ตัวเลขเกิน
หนึ่งสี่สอง
หนึ่งสี่สองหนึ่งสี่สามหนึ่งสี่สี่ล่างสามหนึ่งโอเคหนึ่งสี่สอง หนึ่ง สี่สามหนึ่ง สี่สี่นะครับ ล่างครับล่าง ล่างให้มาเม็ดเดียวครับผมสามหนึ่งนะครับ ล่างสามหนึ่งมาเดี๋ยวแป๊บนึง <coughs> จับให้หน่อย หนึ่งทับหนึ่งสองทับหกแปดนะครับโอเค นี่ครับ พี่ต่ายอลับแลนะครับผมเนาะเลขล็อกวงในนะครับ นี่ครับผม เลขล็อกวงในมาแล้วครับผม หลังจากบ่อยมาสองงวดครับผมเนาะถ้า เอฟ ซี ทั้งช่องจำได้ครับเลขชุดนี้ครับผมเคยแตกสามตัวครับงวดที่ออกแปดหกห้านะครับ นี่ครับ อ่ะโอเคครับผมเนาะ โอเค <coughs> เลขล็อกวงในครับบนครับเด่นที่หนึ่งครับหนึ่งสี่สองหนึ่งสี่สามหนึ่งสี่สี่ล่างสามหนึ่งครับ แคปหน้าจอเอาเด้อนะครับผมเนาะ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมโอเคน้องแซงได้ยัง
ได้แล้วมา อันนี้ แคปหน้าจอเด้อค่ะเลข ล็อกวงในบอกเลขเลขล็อกวงใน
แมน เลขล็อกวงใน
บนวิ่งหนึ่งเม็ดเดียวหนึ่งสี่สองหนึ่งสี่สามหนึ่งสี่สี่ล่างให้มาสามหนึ่ง ชุดสามตัวตัดเล่นได้ปะ
ได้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 
ชุดสามตัวตัดเล่นก็ได้เนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อด่วนๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องคำแพงด้วยจ้า
มาโอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับผมเนาะประมาณนี้ครับผม
ไม่เปิด ผู้เหม็นตุ๊ปุ๊
โอเค อ่ะ เช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นนี้รับทรัพย์นะครับผมเนาะวันนี้วันที่หนึ่งครับหนึ่งธันวาคมสองห้าหกแปดครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามเนี่ยเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับวันที่วันที่หนึ่งวันเลขออกครับผมเนาะ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ